สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมโอวิทยวัฒน์นะครับกับอาจารย์ น นาคราชนะครับ เราคือปรมัยเมศวร วันนี้อาจารย์ครับมันมีช่วงนี้มันมีกระแสอยู่อย่างหนึ่งที่ผมสงสัยแล้วก็มีคนถามมาเยอะมากเรื่องของ สัง
หอย
สัง
กูเรียกหอย
<laughs> อ่าฮะทีนี้ผมเห็นว่าอยากมีคนอยากรู้ว่า คืออะไรแล้วก็
คืออะไร เขาชื่ออะไร
มี เขาเรียกอะไรมีพุทธคุณทางด้านไหนอะไรเงี้ยครับ
ทำไมมันแพงทำไมมาขายแบบสังมีกี่ชิ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ทำไมโอ้โห ใช่ครับผมทราบมาราคาสูงมาก
เดี๋ยวจะโม้ให้ฟัง
ครับ ครับผมเชิญเลยครับ
สังมันเกิดจากความเชื่อของคัมภีร์พระเวทของอินเดียโบราณ
อ่าฮะ
คือเขามีตำนานเล่าปรำปราไม่รู้กูเล่าถูกเปล่านะเขาบอกว่าสังเนี่ยคือปีศาจสังเนี่ยไปขโมยคัมภีร์พระเวทของท้าวมหาพรหม
อือฮึ
แล้วท้าวมหาพรหมท่านรู้ท่านก็ไปบอกพระนารายณ์พระนารายณ์ท่านก็เลยตามไปเอาคืนให้
ครับ
พอโจรตัวเสร็จปุ๊บปีศาจสังมันคืนคัมภีร์พระเวทลงไปในท้องมันน่ะ
อืม
พระนารายณ์ก็เลยบีบคอบีบมันแล้วก็เอามือล้วงลงไปเอาพระคัมภีร์พระเวทขึ้นมา
อืม
แล้วก็เกิดสาบกันว่าต่อไปเนี้ย ไม่ว่าจะมีพิธีการใดอะไรอะไรก็ตามต้องมีสังเข้าไปร่วมพิธีด้วย
ครับ
และไอ้ตรงรอยบีบสังสังเกตไหมสังของอินเดียจะมีรอยไปคีบๆอะไรก็เรียกว่านิ้วมือพระนารายณ์อ่ะ
ต
ถ้าที่เป็นคีบอ่ะไอ้ตรงที่ใส่น้ำอ่ะมันจะมีคีบๆอ่ะเขาเรียกว่านิ้วมือ
รงร่องใช่ไหม อ่าฮะ
ริ้วมือพระนารายณ์
อ๋อ
ตอนนี้สังตอนนี้ทุกวันนี้ที่มันเป็นกระแสเพราะว่า มันมีคนใช้เยอะแล้วมีเพจที่เอามาขายเยอะซึ่งเขาก็มีความรู้พอสมควรแต่ที่สังมันมีสองชนิด
ครับ ครับ
อุตตาวัตกับทักษิณาวัต
อืม
อุตตาวัตก็คือสังทั่วไปคือเอาตูดสังเข้าหาตัวเราที่เติมน้ำอยู่ซ้ายมือปกติทั่วไป
ครับ
แต่ทักษิณาวัตคือเอาตูดสังเข้าหาเราแล้วที่เติมน้ำมาอยู่ฝั่งขวา
ครับ
เข้าใจก็ตูดสังปลายสังนะปลายสังคือปลายที่รดน้ำนั่นคือปลายเอาตูดเข้าหาตัวเรา
อ่าฮะ ครับ
ถ้าอยู่ฝั่งขวาที่เติมน้ำนั่นคือ ทักษิณาวัต
ทักษิณาวัตร
แต่ถ้า เอาตูดสังเข้ามางงพี่นพมันเอากล้องมาตั้งทำหาแล้วเนี่ย
อยู่ฝั่งซ้าย
<laughs> เอาสังมาหาเราแล้วที่เติมน้ำมันอยู่ซ้ายมือ
อ่าฮะ
เขาเรียกว่าอุตตาวัตคือสังธรรมดา
อ๋อ
ตอนนี้คนยังมีความเข้าใจนะว่า ได้สังมาแล้วสังเอามาใช้ได้เลย
อืม
ไม่ใช่ ในคัมภีร์พระเวทสี่เล่มของอินเดียระบุไว้เลยว่าสังนั้นถ้าใครได้มานั้นจะได้แค่ความเป็นสิริมงคลก่อนแต่ถ้าจะเอามาใช้ทำน้ำเทพพุทธมนต์คือการหยอดจากสังเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันต้องผ่านพิธีสถาปนาก่อนเชิญพระนารายณ์เชิญมหาเทพเข้ามาสถิตก่อน
อืมอืม
ถ้าโอสังเกตนะ
ครับ
รูปปั้นรูปเคารพของเทพท่านผู้ใหญ่จะถือมหาสังอยู่ในมือใดก็มือหนึ่งโดยเฉพาะท้าวมหาพรหม
อ่าอ่า ครับ
พระนารายณ์ท่านก็ถือ
ครับ
การสถาปนาจะไม่พูดถึงแล้วกันนะเพราะว่าใครต้องได้ศึกษาถึงจะรู้
ครับผม
สังเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเวียนซ้ายหรือเวียนขวาอุตาวัดหรือทักษิณาวัดก็ตามคือชื่อว่าสังนั้นคือเป็นสิริมงคล
อืม
ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเรา
ครับ
เข้าใจไหมแต่ถ้าเราทำพิธีถาปนาได้ถูกต้องตามคัมภีร์พระเวทที่อินเดียโบราณท่านระบุไว้ในศาสนาพราหมณ์
ครับ ฮะ
สังนั้นโดยเฉพาะสังทักษิณาวัตรคือสังเวียนขวาจะมีอิทธิฤทธิ์เหมือนมีดวงจิตของสมเด็จพ่อพระนารายณ์สถิตอยู่
อืมครับ
เราเอาบูชาไว้ที่บ้านจะเหมือนเปรียบเสมือนเราบูชามหาเทพผู้ใหญ่หลายๆองค์ในนั้นหนึ่งในจิตที่เป็นมาตรฐานก็คือพ่อพระนารายณ์
ครับ
ในกรณีวันหนึ่งถ้าเรารู้สึกดวงตกชะตาไม่ดีให้เอาน้ำหยอดใส่สังจุดกำยานอะไรก็มีพิธีของเขานะ
ครับครับ
แล้วเอาน้ำนั้นมายดที่เนี่ยกลางกระหม่อมเนี่ยต้องจักระบนเนี่ยเขาเรียกบัวพันกีบเนี่ยหนึ่งแล้วหยอดใส่ปากเราล้างหน้าล้างตา
ครับ อืม
อาถรรพ์นั้นดวงชะตานั้นจะค่อยๆดีขึ้นมันแก้อาถรรพ์ได้
ครับ
แล้วถ้าบ้านหลังใดก็ตามมีมหาสังทักษิณาวัตรที่ทำพิธีสถาปนาได้ถูกต้องจัดในสถานที่ที่เหมาะสมและบูชาให้ถูกต้อง
ครับ
บ้านหลังนั้นจากที่เป็นอาถรรพ์ตั้งแต่แรงๆจะค่อยๆอ่อนลงอ่อนลงอ่อนลงด้วยอานุภาพของมหาเทพที่มาสถิต
อืม
แล้วก็มีคนถามว่าอ่ะมึงไม่ถามกูสักหน่อยเหรอแล้วจะถังธรรมดาทำไง
ครับ
มึงก็ให้กูพูดคนเดียวแล้วมึงก็บอกมึงไม่มีโอกาสได้พูดอ่ะ
<laughs> โอ้ผมก็ฟังเพลินเลยล่ะ
โอเคอ่ะตอนนี้มา
ฮะ
สังธรรมดาได้ไหมได้
ครับ
แต่ อาถรรพ์ จะสู้ถังสังเวียนขวาไม่ได้
ครับ
ต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่ามหาหอยสังของอินเดียเนี่ย
ครับ
ปกติทั่วๆไปที่เจอกันทั่วๆไปมันก็เวียนซ้ายเข้ามาโดยสภาพ
ฮะ
แต่สาเหตุที่เขาเรียกว่าทักษิณาวัตรคือวนขวาเนี่ย
อืม
มันหายาก1 ล้านตัว100,000 ตัวที่ขึ้นจากทะเลจะมีสังทักษิณาวัตรเพียงขอนหนึ่งแทบจะไม่มีเลย
โอ้
เล็กที่ติดตัวมาก
ครับ
ไม่ต้องพูดถึงครับ1.5 ล้านอัพ
อืม
ใหญ่ไปเลย ก็เป็นล้านอัพ
อืม
แล้วสังทักษิณาวัตรเขายังมาแบ่งเป็นวรรณะอีกนะมีวรรณะพราหมณ์วรรณะพ่อค้า
ครับ ครับ
วรรณะกษัตริย์คือรู้จักสีของหอยสัง
อ๋อเหมือนวรรณะของอินเดีย
วรรณะกษัตริย์แพงสุด
ครับ
วรรณะพราหมณ์รองลงมามั้งถ้าทำเป็น
กษัตริย์พราหมณ์
วรรณะพ่อค้าก็จะถูกลงมาหน่อยแต่ถ้าเป็นเราละกูไม่เลือกวรรณะ
แพทย์สูตรอืม ครับ
ขอให้เป็นทักษิณาวัตรกูเอาหมด
อืม
เพราะนั้นเธอจะไปติดต่อซื้อที2 ล้านเขายังไม่คุยกูเลยโอ้
<laughs>
เมียก็เลยมองหน้าบอกพี่ถ้ามึงเข้ามากูโกรธมึงจริงด้วยเพราะก่อนที่พี่จะได้ความสิริมงคลนะเสียไปได้2
เออฮะ อืม
ล้าน
อื
แต่อย่างนี้ว่าเราก็บอกหนู
ม
หนูพูดงั้นก็ไม่ถูกนะมันเป็นความเชื่อของแต่ละคนเราไปว่าเขาไม่ได้เราไม่เชื่อก็เฉยไว้เขาเชื่อก็เรื่องของเขาแต่ว่าสังจำไว้นะ
ครับ ครับ
ไม่ใช่เอาแค่ไปจุดธูปเชิญไม่มา
อืม
ก็อย่างที่ยกตัวอย่างว่าโอ้เองคนจะติดต่อเองติดต่อข้ามันก็ต้องรู้เบอร์
ครับ
เองจะเชิญมหาเทพมาสถิตถ้าภาษาเนปาลทิเบตที่กูเรียนมาเขาเรียกว่าโค้ดหรือรหัส
ครับ
มันต้องมีพิธีกรรมถ้าอย่างนั้นมันก็ง่ายถ้าอย่างนั้น
อืม ครับ
ก็ต้องไม่ต้องมีพราหมณ์เด้
ครับ
ไม่ต้องมีหมอธรรมเด้
เมื่อกี้เห็นอาจารย์เรียกขอนอันนี้คือเป็นลักษณะนามใช่ไหม
คือสังในศัพท์เรียกขอนเขาก็ไม่ได้เรียกตัวไม่ได้เรียกหอยเขาไม่เรียกหอยอ่ะเขาเรียกมหาสังอ่ะแต่กูชอบเรียกหอย
เขาเรียกเป็น อ่า ครับ
มันดูดีอ่ะ
ไม่ฮะที่เป็นขอนที่อาจารย์เรียกหนึ่งขอนก็คือจำนวนหนึ่งใช่ไหมเราไม่เรียกเป็นตัว
ขอนคือเรียกจำนวนหนึ่ง ขอนคือแทนสัญลักษณ์ เขาไม่ได้เป็นตัวเขาบอกถือว่าไม่ให้เกียรติเขาเรียกขอนอ่ะแต่เขาเรียกมหาสังแต่เขาเรียกหอย
เรียกเป็นขอนอ๋อ ครับ อ่า
ถามมาว่าทำไมชอบเรียกหอยอาจารย์นอชอบกินหอย หอยแครงลวก
<laughs> ครับ ครับ
หอยแมงปู้เอาไปกับเมียที่เมกานี่ต้องหอยแมงปู้อบจี๊ด
<laughs> อืมอืม เออ <laughs> ครับ
กินประจำไม่งั้นจะบวมเหรอ
ครับ ถ้าอย่างนั้นอย่างมหาสังเนี้ยอย่างสังเนี้ยเราจะจัดอยู่ในหมวดของวัตถุมงคลหรือทนสิทธิ์กายสิทธิ์
โอ้ยไอ้ นั่นเป็น มันเป็นหนึ่งในของมงคล8อย่างของพราหมณ์เว้ย
ก็คือเป็นของมงคลใช่ไหม
เป็นของมงคลสูงสุดโทษนะครับ
ครับ
เชื้อพระวงศ์ก็ต้องมีพระมหากษัตริย์อย่างโทษในหลวงร.9นะแม้กระทั่ง
อืม
ในหลวงองค์ปัจจุบันของเราเนี่ย
ครับ
เอ็งเห็นไหมท่านจะมีที่หน้าพระแก้วมรกตจะมีแกนกลางขึ้นมาพุ่งหน้าพระแก้วอ่ะแล้วจะมีสังอยู่องค์วางอยู่อ่ะเขาเรียกว่าสังน้อยนั่นน่ะมหาสัง
ครับ ครับ อืม
เวลาเขาชำระล้างเปลี่ยนเครื่องทรงพระแก้วต้องใช้มหาสังนะ ชำระล้างองค์พระแก้วมรกต
ครับ
พระมหากษัตริย์เมื่อทำพิธีสถาปนาสังเกตไหมที่สถาปนากษัตริย์ของเราเนี่ยในหลวงองค์ปัจจุบันของเราเนี่ย
ครับ
พราหมณ์ยังต้องใช้มหาสังเนี่ยหยาดน้ำนะที่มือของพระองค์นะ
ครับ
ไม่ใช่ไปเอาสังกะโหลกกะลานะไม่ใช่นะ
ครับ
สังคือหนึ่งใน8มงคลของพราหมณ์คือของเครื่องธรรมภัณฑ์ที่สำคัญที่สุดของราชวงศ์ถือเป็นมงคลสูงสุดเป็นตัวแทนมหาเทพคือพระนารายณ์
อืม ฮะ อืม แล้วตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ย
เขาไม่แยกแล้วว่ะ
หาหากัน
เล็ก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 แหวนคอหายากสุด
ยากกว่าใช่ไหมยากกว่า
ใหญ่หาง่ายกว่าแต่ว่า ตอนนี้นะที่จะคุยกับพี่คนหนึ่งที่แกนะที่แกหาเนี่ยที่เล่นอยู่เนี่ย
ครับ ครับครับ
ยากพอกันโอ้
ครับ
ของใหม่แทบจะไม่มีกระเด็นเข้ามาตั้งแต่เกิดสึนามินะ
ครับ
ทะเลมันแปรปรวนหมดเลยหายหมดเลย
โอ้
แล้วก็มีสังอีกอย่างหนึ่งคือสังสุวรรณภูมิคือสังไทยเรา
ครับ
ไอ้นั่นก็ทรงคล้ายๆสังอินเดียแต่ว่าทรงเรียวยาวสวยไปเยอะเลย
อ่าฮะ
ยัง5-6 แสน7-8 แสนเป็นล้านก็มี
โอ้
แต่สังสุวรรณภูมิของไทยไม่มีเวียนฝานะมันจะมีซ้ายอย่างเดียว
ครับ ไม่ใช่เวียนซ้าย
แต่รูปแบบสวยกว่านะสวยกว่าสังอินเดียแต่รูปยาวผู้สวยมาก
ครับ
ตอนนี้ ท่านกล้าพูดเลยนะการวิธีสถาปนาเนี่ยถ้าเอาไปให้พราหมณ์ของอินเดียเขาสถาปนาแบบไงมัน ถ้าไม่ใช่ประกอบด้วยพระเวทหรือวิชาของ
อืม
ในคัมภีร์สี่เล่มนะคัมภีร์พระเวทสี่เล่มของอินเดียนะ
ครับ
ในความเชื่อฉันนะ
ครับ
ฉันว่าได้แค่ความเป็นสิริมงคลนะตราบใดถ้าอะไรก็ตาม ถ้าเชิญให้มหาเทพมาสถิตไม่ได้มันไม่มีดวงจิตนะโอ้เมื่อไม่มีดวงจิตสถิตมันจะไปบนบานศาลกล่าวได้ยังไงวะ
อืม ครับ
แต่ถ้าเอาแฝงไปสถาปนาแล้วแฝงแล้วไม่ได้ความเป็นสิริมงคลเรียกสิ่งดีใช่ไหมฉันว่าพอได้
อืม
แต่ถ้าจะแก้ให้หายเลยฉันว่าไม่ได้หรอกเพราะมันไม่มีดวงจิตไง
อ๋อ
สิ่งนี้ฉันจะพูดอยู่ประจำแล้วก็ ไม่ใช่ไปซื้อสังจากไหนมาปั๊บแล้วเอามาจุดธูปกัญญาแล้วบูชาแล้วถือว่าเป็นมันก็ได้แค่ความเป็นมงคลนะโอ้แต่ยังไม่มีจิตวิญญาณถึงเราจะทำอุทิศส่วนกุศลให้มันก็แค่วิญญาณของโทษนะของสังตัวนั้นเอง
อืม
แต่ไม่ใช่ไหมอาถรรพ์ทางพระเวทอาถรรพ์ทางมหาเทพมันไม่มี
ครับ
สังมันมีความเป็นมงคลในตัวมันเองด้วยรูปลักษณ์
ครับ
แต่ถ้าเราเอาเข้ามาโดยที่ไม่ผ่านพิธีกรรมเลยมันก็ได้ความเป็นมงคลไง
อืม
เองเห็นที่ไหมเห็นคุกอะไรไหมโอ้ตอนที่เราไปทางวัดราชนัดดา
ครับ
ที่เราจะไปประรัฐมันจะมีคุกเก่าสมัยก่อนอะที่เขาตอนนี้เขารื้อหมดแล้ว
อืม ครับ
สถานที่นั้นมีคนตายเยอะใช่ไหมเป็นสถานที่อัปมงคลใช่ไหม
ครับ
เองไปดูเดี๋ยวเขาใช้อะไรแก้อาถรรพ์
อืม
เขาทำสังสำริดตัวเบ้อเร่อเลย
อ่าฮะ
แล้วเขาเปิดน้ำให้ไหลออกมาเพื่อเอา
อ๋อ
ความเป็นมงคลของสังเนี่ย
ครับ
ข่มสถานที่
อืม
แต่ในสังสำริดอาจจะมีสังแท้ที่เป็นสังเวียนซ้ายธรรมดาเนี่ยใส่เข้าไว้อีกตัวหนึ่ง
อ๋อครับ
ไปดูดิไปดูได้เลย
ครับครับ เดี๋ยวต้องแวะไปดูซะหน่อย
มึงลองไปดูได้แล้วจะบอกให้นะ
ฮะ
สังนี่ยังใช้ได้อีกหลากหลายโอ้สมมติว่าเองไปซื้อบ้านช่องห้องหอเนี่ย
อ่า ครับครับ
บ้านเดี่ยว อยู่แล้วแม่งไม่ค่อยมีความร่มเย็นเลย
อืม
ทำงานก็ติดขัดฝืดเคืองเนี่ยใช้สังเนี่ยสังตัวเล็กๆเนี่ยฝังทำพิธีให้ถูกต้องนะ
ครับ
ไปฝังไว้สี่มุมแปดทิศทั้งมุมบ้านเลย
อืม
แล้วไปวางที่ให้หนึ่งตัวนะ9เป็น9ใช่ป่ะ
ครับ
แทนดาวนพเคราะห์นะ จะกลับร้ายกลายดีแล้วชัดเจนมาก
อืม
ไม่งั้นไอ้ที่คุกนี่เขาจะใช้สังข่มมาถันแล้วโอ้
ครับ
แต่ว่ามันต้องมีการประกอบพิธีนะ
ครับ
ไม่ใช่ไปซื้อมาแล้วก็มาฝังเลยไม่ได้นะ
โอ้ผมว่าหายากมากเลยนะ
แต่โอ้พี่ยืนยันนะ
<laughs> ครับ
สังยังไงก็ต้องทำพิธีสถาปนาให้ถูกต้องถ้าไม่งั้นมาได้แค่ความเป็นสิริมงคลแต่เอามาใช้ได้หลากหลายนั้นไม่ได้
อ่า อืม
และบางคนเขาก็เอาไปทำเป็นสังเป่าก็มีไหมที่เวลาตาลเขาเป็นสังเป่านะแค่สังธรรมดา
กล้าฮะ ครับ
คงมันมีใครอุตริเอาสังมหาสังไปตัดตูดแล้วเป็นสังเป่าหรอกมั้ง
อืมครับ
มันแพง
ครับ
พูดง่ายๆเลยดีกว่าตอนนี้สังทักษิณาวัดอ่ะไม่มีอะไรเลยก็ต้องมีล้าน 5ล้าน 7ล้าน 8อัพ
โอ้โห
ตามไซส์อ่ะโอ้เขาบ่อยก็ตามไซส์ตามกำเลยถ้าทางอินเดียใต้ส่งขึ้นมาเนี่ยถ้าทางประมงมันได้เนี่ย
ครับ
เขาขายเป็นกำละกำละ 4,500 ถึง 5,000 6,000 นะ
นับเป็นน้ำหนักเลย
หนึ่งกำหนึ่งกำใช่ใช่มันถึงแพงมากไง
โอ้โห
แล้วก็นายพ่อค้าคนกลางอินเดียใต้เนี่ย ไม่ใช่โอ้มีเงินหูหนาตาเลิกก็ไปซื้อได้ก็ไม่ได้นะเขาจะผูกขาดกันเลยพวกนี้
ครับ
เขาจะมีคนกลางส่งฉะนั้นแล้วถ้าไปหาเองอย่าหวังเลยแล้วการเดินทางอินเดียนะนั่งรถไปอินเดียใต้เป็นวันๆลำบาก
<laughs> ครับ ครับ
อะไรถามแม่ช็อตเจ็ดช็อต
อืม โอ้โหผมกำลังฟังเรื่องราคาแล้วผมกำลังตกใจอยู่
คือเมื่อก่อนฉันมีไหมฉันมีนะโอ๋แต่ฉันมีตัว3
<laughs> ครับ
4 5 นิ้ว
ฮะ
พอสุดท้ายฉันก็ แพ้ราคานะโอ๋ ก็เลย <laughs> ก็บอกแฟนบอกพี่จะเก็บไว้ทำไม
อืม
ตกก็แตกหนูก็ปัดฝุ่นก็ไม่ได้เนี่ยมาวางอยู่หัวนอนเนี่ยให้รู้เนี่ยสังทักษิณาวัดวันนั้นเลยน้องมันโทรมาพี่ยังอยู่บอกอู้อยู่น้องจังไดวะก็แค่เสนอราคามาไปบอกแฟนเอาไหมแฟนบอกไม่ขายแม่ตีใจหาเลยก็ไปปล่อยเขาก็เอาไปเขาก็มีคนเอาไปต่อนะ
ครับ อ่า ครับ
มีคนเอาไปต่อเขาก็ให้ฉันมาล้านกว่าบาท
อ๋อเขามี ยังไงก็มีคน หาอยู่แล้วนะเขาหาก็ดี
แต่วันนี้หาจังเลยอยากเจอทั้งตัวละ150
อืม <laughs> ผมฝากสองตัว
<laughs> ไม่มีเอาเป็นว่าสัง
<laughs> ครับ
มันเป็นความเชื่ออีกทางหนึ่งแต่มันเป็นความเชื่อมาจากอินเดีย
ฮะ ครับ
ของพราหมณ์
ครับ
เป็นของมงคล8อย่างในลัทธิพราหมณ์และเป็นของมงคลธรรมภัณฑ์สูงสุดขององค์ราชวงศ์พระมหากษัตริย์
อืม
ที่ต้องใช้ในการก่อพิธีกรรม
ครับ
ของกษัตริย์เราก็มีอะไรพระขันชัยศรีมีมหาสังมีอะไรที่แทรกกูเรียกไปไม่ถูกกันนะ
ครับ
มีอะไรเงี้ยหลายอย่างมีโคจกูฏก็จะขอช้างมันเป็นหนึ่งในมงคล8อย่างเป็นของมงคลสูงสุดอ่ะ
อ๋อ อืมอืม
ถ้าได้ทำพิธีถูกต้องเอาไว้ในบ้านรับประกันว่ามันจะมีแต่สิ่งที่ดีๆเรียกโอกาสใหม่ๆเข้ามาทั้งเรียกไล่และล้าง
ครับ
อยู่ในขอนเดียวกัน
อืม
ประมาณนี้นะ
ครับ แล้วพวกสังที่เราไปเจอตามร้านขายของเก่าอย่างเนปาลอย่างอะไรอย่างเงี้ยพวกนั้น <coughs> เอากลับมาลง
อ๋อไอ้นี้อย่างนี้อย่างนี้ถามดีแล้วอาจารย์ลืมสังพันนั้นนะตูดมันจะป้ามันจะไม่แหลมออกมามันจะป้านๆสังพันนั้นจะไม่มีริ้วรอยนิ้วมือ
ครับ อืม
แล้วก็สังพันนั้นอ่ะตัวเล็กๆอ่ะเขาจะเอามาเก๊เป็นขายมหาสังด้วยการแทงริ้วนิ้วมือรอยนิ้วมือแล้วเลี่ยมทองพร้อมถ้าคนไม่เคยเป็นโดนเยอะเลยแต่มีแต่ด้วยนะ
อ๋อ ครับ
ในคัมภีร์พระเวทระบุว่ามหาสังที่เป็นมงคลมีสองสายพันธุ์
อืม
สายพันธุ์หนึ่งก็คือสังอินเดียที่เราคุยกันไปเมื่อกี้
ครับ
อีกสายพันธุ์คือสิ่งที่โอถามเนี่ยเขาเรียกว่าสังเนปาลสังทิเบตเนี่ย
อ่า
สังพันธุ์นี้โดยมันออกมาโดยธรรมชาติมันเวียนฝาอยู่แล้วแต่เวียนซ้ายหายากสุด
อ๋อ อืม
ต้องหามาคู่กันเขาจะเรียกว่าสังรัศมีนารยัน
ต้องหามาทั้ง
พันนี้ต้องใช้คู่พันนี้ต้องใช้คู่จะเอาฝามาใช้อย่างเดียวไม่มีประโยชน์ต้องเอาสังเวียนซ้ายเขาเรียกสังรัศมีเอามาคู่กันเขาเรียกว่ารัศมีนารยัน
สองเวียน อืม อืม
ทำพิธีสถาปนาเหมือนกันขอบใจมากโอที่ถามนี่ลืมแล้ว
ครับ
ฉะนั้นแล้วถ้าใครเลี่ยงที่จะไม่เอามหาสังอินเดียมาใช้ให้หาสังตัวนี้ใช้คู่หนึ่งตอนนี้ไม่น่าจะเกิน3-4-5 หมื่นบาท
อืมฮะ
มันจะต้องใช้คู่นะแล้วเวลาเขาหันหลังชนกันนะ
ครับ
ฝาลาน้ำจะอยู่ด้านข้างอย่างนี้ใช่ป่ะ
ครับ
เหมือนรูปหัวใจเลยโอ้สวยมากสังเล็กๆแพงนะ3-4-5 หมื่นนะ
สวย ครับครับ ครับ
อานุภาพเหมือนกันใช้ตามติดตัวแฝงเหมือนกันแต่สังพันรัศมีนารยันต้องห้อยคู่
อืม หนอต้องห้อยคู่
ลองไปดูดิโอ้ลองไปถามมหาสังร้านทิเบตที่เขาขายสังพันเนี้ย
ครับ
แล้วโอลองถามเนี่ยมีหันซ้ายไหมเขาบอกไม่มีหรอก
ไม่มี
บางคนไม่รู้เลยก็บอกว่าไม่มีด้วยซ้ำแต่ถ้าคนเขารู้ว่าอูหายากหายากพอๆกับสังรัศมีนาวัดของอินเดียเลย
อืม อืม
เขาเรียกว่าสังรัศมีนารยันพวกนี้ร้านทิเบต
ครับ
พวกพระรามะ
ครับ
พวกศึกษาสายวัชรยานเขาจะเอาสังเวียนฝาพันเนี้ยเอาแทนมหาสังทักษิณาวัดของอินเดียเพราะมันถูก
อืม
แล้วเอาเป็นเครื่องธรรมภัณฑ์1 ใน 8อย่างของมงคลของเขาเหมือนกัน
ครับ
พระรามะเขาเรียกว่าธรรมภัณฑ์เป็นของมงคลเขาจะเอาใส่น้ำอมฤตเหล้าอมฤตของเขาคือเหล้าถวายพวกเทพเจ้าของเขา
อืม อ่า ครับ อืม
องค์ครุของเขา
ครับ
เข้าใจไหมล่ะ
ครับ
ประมาณนี้
เพราะว่าผมเคยเห็นที่ตอนเราไปเนปาลเนี่ยจะมีอย่างที่เขาเอาเป็นเงินมาหุ้มเป็นใส่ประดับ turquoise อะไรอย่างเงี้ยซึ่งสวยมาก
น่าใครไม่เข้าใจ
ครับ
ก็หาว่าเป็นสังอินเดีย
อ่า
ให้แยกง่ายๆเลยหนึ่งดูที่ตูดมันจะเป็นแบนป้านๆมันจะวนอยู่ในตูดมันจะไม่ยื่นออกมา
อ๋อ
กับสอง
อ่าฮะ
ริ้วรอยนิ้วมือจะไม่มี
จะไม่มี
น่าให้รู้เลยนะเป็นสังทิเบตสังเนปาลเอาเรียกกันง่ายๆนี่คือวิธีแยกเลยแต่ว่าตอนนี้คนโดนเยอะมากเลยนะเขาจะสังพันนะตัวเล็กๆก็โอ้
อ๋ออันนี้เป็นข้อสังเกตที่ชัดเจนเลย ครับ ครับ
แทงแต่งริ้ว
ครับ
แล้วแต่งให้อย่างดีเลยนะแล้วก็ที่หุ้มทองเหมือนแบบสังมาแขวนคอนะขายตัวเป็นล้าน
ครับ อืม โหต้องใช้ฝีมือมากเลยเนี่ย <laughs> แต่ง
แต่เก๊นะ โอ้ทำไปเล่นนะ
อืม
มีสังที่ปลอมมาจากอินเดียต้นทุนองค์สองตัว20,000 กว่านะ
ครับ
ทำจากหอยสังตำเปลือกหอยสังตำแล้วหล่อออกมาเหมือนแล้วใส่น้ำเข้าไปลึกได้เหมือนกันหมดเลย
เออ
ถ้าเอาไปเลี่ยมทองแบบตัวใหญ่แบบพุ่มทองที่เขาขายกันเนี่ยนะ
อ่า
คนไม่เป็นนะไม่เคยเป็นนะโดน
โดน
แล้วเปิดมาไม่ใช่ถูกนะ
ครับ
ล้าน2 ล้าน
โอ้โห
มาล่าสุดเนี่ยฉันดูตัวมันวิ่งวิ่งตรงมาจากทิเบตอ่ะเพื่อนเขาก็คือขอบมาดูถ้าไปดูที่นัดเจอกันอ่ะ
ครับ
น้ำหนักได้
อืม
สรีระได้แต่ฉันดูรู้เลยทางขอบมันจะใสๆหน่อยมันเป็นเรซินผสมเปลือกหอยตำอ่ะ
โหมันก็ต้องศึกษา
โอ้ต้องฝีมือ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างทุกวงการมีหมดเหรอ
ต้องศึกษาด้วยฮะไม่งั้นโดนแน่ๆใช่ไหมครับ โอเคครับถ้างั้น
ก็ว่าชัดเจนเนาะ
ครับชัดเจนครับ
เอาแง่อ๋อมีอะไรสงสัยถามแถมคนดูมาถามแถมคนดูไหม
ที่ผมสงสัยเมื่อกี้ผมถามไปแล้วเรื่องของหอยที่ผมเห็นมาของเนปาลอ่ะอันนี้เห็นเยอะเลยเห็นเยอะเลย
เวลามึงพูดหอยมึงเน้นดีๆนะ
อ่าสัง
เดี๋ยวกูจะเข้าใจผิดแล้วมึงจะมาว่ากูได้กูไม่ได้หรอก
<laughs> ขออภัย อ่าฮะ
เป็นคนซื่อ
ครับ ครับผม <laughs> ซื้อครับ ครับก็คงไม่มีอะไรละครับเรื่องของมหาสังที่กำลังเป็นที่สนใจกันอยู่นะครับก็อย่างที่บอกแหละครับว่าทุกอย่างไม่ว่าเราอยากศรัทธาอะไรอยากศึกษาอะไรบูชาอะไรทั้งนี้นั้นคือมันอยู่ที่ตัวเราต้องศึกษาเป็นพื้นฐานก่อนต้องมีความรู้ใช่ไหมฮะ
เกิดการเรียนรู้ก่อนหาก่อน ศึกษาความรู้ก่อนแล้วค่อยหาตัวของ
อ่า ใช่ครับ
ถ้าอยู่ๆกระโดดไปแล้วคุณใช้หูเล่นน่ะคุณมี 100 ล้านคุณก็หมด
อืม ใช่ครับ
คุณอย่าไปว่านู่นเลยทุกวงการมีทั้งลบและบวก
ครับ
มันมีทั้งจริงและปลอมอะไรในโลกนี้เมื่อมีจริงมันก็ต้องมีปลอม
อ่า
มีลบก็ต้องมีบวกมีมืดก็มีสว่างมันเป็นธรรมชาติของโลก
ครับ ครับก็ต้องรู้ให้จริงนะฮะแล้วก็จะปลอดภัย
ใช่ใช่
นะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวพบกันตอนหน้าครับผม
รายการปรมัยเมศวรเพิ่งเป็นรายการใหม่ ขอแจมนิดนึง ขอฝาก
ครับ
รายการปรมัยเมศวร
ครับผม
เว็บไซต์ปรมัยเมศวรปรมัยเมศวร
ครับ
.com
ครับ
ฝากไว้ในอ้อมใจฝากไว้ในสายตาคุณฝากไว้ในความคิดของทุกคน
ครับ ครับ ครับ
ถ้ารายการนี้มันมีเศษเสี้ยวที่เป็นสิ่งดีมีประโยชน์ต่อทุกคนมีประโยชน์ต่อครอบครัวคุณ
ครับ ครับ
ขอให้ติดตามขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นปัญหากำลังใจให้หน่อย